สนับสนุนโดยเพื่อนกันไม่จำกัด One to Call Chat and Share จาก One to Call Chester Grill Delivery เครื่องปรับอากาศมีเดีย นมผง S26 Progress Go
ช่วงที่ 4 สนับสนุนโดย One Two Call ครับแหมวันนี้นะพี่เอกนะอิ่มเอมกับเรื่องราวความรักที่บริสุทธิ์ของคุณพ่อคุณแม่กันมากๆเลยนะ
ครับ
ครับผม
นักสู้ทั้งสองท่านนะครับอยู่ข้างๆเราแล้ว และตอนนี้คะแนนโหวตของทั้งสองท่านนะฮะจากคุณผู้ชมทั้ง100ท่านก็อยู่ในมือของพวกเราแล้วครับ
ครับ แล้วผมก็เชื่อว่าทั้งสองท่านนี้นะครับก็ได้ทำหน้าที่ ในการต่อสู้เพื่อลูก
ครับ
อย่างดีที่สุดแล้วอย่างน้อยที่สุดไม่ว่าใครจะแพ้หรือใครชนะแต่คุณทั้งสองคนเนี่ยได้ชนะจิตใจลูกคุณอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ทั้งคุณหนึ่งแล้วก็คุณไพฑูรย์นะคะ
ครับ
พวกเรามา ลุ้นกันดีกว่าค่ะ ว่าใครจะได้ค่ะ
หลักหน่วยก่อนเลยครับหลักหน่วยก่อนเลยครับ
เอาละเอาละ มาเริ่มจากฝั่งของผมกับพี่เอกก่อนเลยนะครับ
แต่กติกาเดิมนะครับใครได้ไปก็ตามแต่มีสิทธิ์โหวตอีก24ชั่วโมงนะ
ครับ
นี่
ครับ
ใช
ถูกต้องนะลืมไม่ได้เลยเอาละครับมานับพร้อมกันนะฮะพร้อมครับ
่
1 2
1 2 3เปิดครับ4เอาละ
เลขชี้
ยังไม่ตัดสินนะยังไม่ตัดสินนะ
เอาละครับ มาฟังทางอินเตอร์มั่งครับ <laughs> นับ 1 2 3
ได้ไป4ได้ไป6เอาละครับทีนี้จะมาตัดสินกันแล้วครับ
ตอนนี้ขาดอีก90 เนี่ย
เอานับพร้อมกันเลยครับ
1
3
2 3และผู้ชนะของเราในค่ำคืนนี้นะครับรับเงินรางวัลไปเลยครับ 10,000 บาทจากเปาซินเวอร์นาโนครับ
ครับ
ด้วยนะครับ และมี gift set ให้ด้วยนะครับเ
มาช่วยถือช่วยถือ
ช่วยถือช่วยถือ
อาละครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะและคุณผู้ชมทางบ้านนะคะยังส่งกำลังใจมาให้กับคนทั้งสองได้ถึง 24 ชั่วโมงทีเดียวค่ะ
ครับ
ในสัปดาห์หน้าท่านผู้ชมครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายของรอบเดือนที่3แล้วนะครับเราจะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดที่เข้ารอบมาแล้ว3คนไปรอชิง 20,000 บาทครับ
ครับ
ส่วนรางวัล 50,000 บาทและ1 ล้านบาท ใกล้เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับยังมีเงินรางวัลใหญ่ๆเนี่ยรอคุณผู้ชมอยู่นะครับและ
น้องซีครับตอนนี้มีปัญหามากเลย
ครับ ปัญหาอะไรครับ
อะไรอ่ะ
ในเรื่องของการคัดเลือกจดหมายเพราะจดหมายแฟนเพลง จดหมายท่านผู้ชมมากันเยอะผมเป็นนักร้องผมก็ต้องแบบแฟนเพลงนะ
ครับ
ถูกต้องแล้วล่ะถูกต้อง
เข้าใจไง
มาเยอะมาก
รอสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับจดหมายเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะต้องใช้เวลาในการคัดเลือกสักนิด
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเราออกอากาศได้แค่เทปละ
หนึ่งนะครับ สองท่านนะฮะ
สองท่านเท่านั้นเอง
ก็ต้อง
ที่สำคัญตอนนี้ทีมงานกำลังตามหาผู้ที่ส่งจดหมายมาก็อยู่ไกลด้วยบางคน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมนะฮะทุกท่านเลยที่ส่งจดหมายมาให้เรานะครับไม่ว่าคำติชม
ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะมาร่วมรายการของเรานะครับพวกเราก็พร้อมนะฮะเวทีอย่างนี้พร้อมที่จะสร้างความฝัน
สร้างฝันของคุณ
ใช่ครับให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ความคิดดีและการทำดีนะครับเป็นภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตของคนเรานะครับเพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาตอนเช้าคิดดีทุกวันทำดีทุกวันนะครับแล้วชีวิตของคุณผู้ชมนั้นจะมีความสุขเองครับ
วิริเยทุกขมาเจติ คนที่ล่วงทุกข์ไปได้คือความเพียร
สาธุนะฮะโอ้
ดับเทียนนอนกันเถอะท่านผู้ชม
เฮ้ยยังดับเทียนได้ไงหรอ
ฮะ เอาละ
เฮ้ยดับเทียนไม่ได้ครับเรายังมีคำคมมาฝากท่านผู้ชมครับคนเราเลือกเกิดมาได้แต่เลือกเป็นคนดีได้ครับ
โอ้โห
ผมมาก
พี่น้องครับมื้อนี้หมดเวลาหมดแล้วเด้อเอาไว้พ้อกันจันทร์หน้าเนาะครับเนาะมื้อนี้ขอทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ครับ
ใช้ให้พี่เนี่ยไปเช่าโรงแรมให้เขานอนก่อน
เคยได้ต่อว่าเขาไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ทำไมถึงไม่ต่อว่าเขาล่ะครับ
เรารักเขา
เคยมีวันที่คิดที่จะฆ่าตัวตายไหมครับ
รู้ว่าเขานั้นไม่จริงใจ แต่เราก็ยังปักใจ หลงไหลเขาไม่สางซา
เคยถูกเพื่อนล้อไหมเรื่องแม่
ก็เคยบ้างครับ
เพื่อนพูดว่าอะไร
เพื่อนนึกว่า แม่มึงขาเป๋
ก๊อตกับแม่ ใช้หนี้ยังไงครับ
ก็ทำนาแล้วก็ รับจ้างทั่วไปครับ
ทำไมถึงร้องเพลงนี้ครับ
อยากแทนว่าผมรักแม่ครับ
ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร